สวัสดีค่ะ Loh Tour เลาะทัวร์วันนี้เจอกันที่ทริปภูทอกจังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งวัดภูทอกนะคะ เป็นวัดที่มีสะพานไม้และบันไดรอบๆภูนะคะ ประมาณวนไปวนมา 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งภูทอกนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ ซึ่งวัดภูทอกนี้นะคะ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธรักษ์นะคะ ก็คือการท่องเที่ยวเชิงการแสวงบุญไปในตัวนั่นเองค่ะ นอกจากจะได้เที่ยวชมธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังได้ศึกษาพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ มีคนบอกว่าบางคนขึ้นไม่ถึงชั้นสุดท้าย เพราะว่าต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าสะพานมีความชันและก็สูงมากค่ะ เราก็มาถึงชั้นที่ 1 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ จะเห็นได้ว่าทางขึ้นนะคะ จะเป็นบันไดที่ทำมาจากไม้ทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผจญภัยนะคะ ที่วัดภูทอกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณชั้น 3 นะคะ จะขึ้นชั้น 4 ดูเหงื่อก่อนนะคะ เหนื่อยมากค่ะ ดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวหยุดพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อค่ะ สวยมากค่ะ ขออนุญาตใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการเดินนะคะ เพราะว่าสูงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศข้างบนชั้น 4 นะคะ มองลงไปก็จะเห็นเจดีย์นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ชั้น 5 นะคะ เขาบอกว่าให้เราเดินมาทางนี้นะคะ ชั้น 5 นี่ก็คือบริเวณชั้น 5 นะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะคะ ที่มาวันนี้ค่ะ ชั้น 5 ของเรานะคะ เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ก็สวย นี่นะคะ เราก็ได้ชมวิวข้างล่างนะคะ มองลงไปนะคะ ก็จะเจอเจดีย์นะคะ เจอวิว
นี่ก็คือหน้าผาบริเวณชั้น 5 นะคะ สูงมากค่ะ นี่เลยค่ะ หินนะคะ ข้างบนสวยงามมากเลยนะคะ ทั้งสูงทั้งชันทั้งสวยนะคะ ครบรสเลยนะคะ ทั้งเหนื่อยด้วยค่ะ แต่ก็คุ้มค่ามากเลยนะคะ เราก็จะเดินรอบๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยด้วยนะคะ ความสูงก็สูงมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ก็ถามว่าสวยไหมก็ สวยพอสมควรนะคะ ผาเทพนิมิตนะคะ แต่ละชั้นก็จะมีชื่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรอบๆ บริเวณภูเขาบริเวณวัดข้างบนให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะภูทอกนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือวิวข้างบนนะคะ ที่เราถ่ายลงไปจากชั้นที่ 5 นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือมองลงไปจากชั้นที่ 5 นะคะ เห็นเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดู วิวรอบๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ เย็นสบายค่ะ เหนื่อยนิดเดียวค่ะ อดทนนิดเดียว
ส่วนชั้นที่ 5 นี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของกุฏิพระสงฆ์นะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นชั้นที่สำคัญและสวยงามที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันค่ะ ตามมานะคะ
นี่คือบริเวณชั้นที่ 6 นะคะ ที่เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าชันมากๆ ชันมากๆนะคะ เราจะใช้ความระมัดระวังในการเดิน นะคะ
และเราก็มาถึงบริเวณชั้นที่ 6 แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำของพญานาคนะคะ สวยงามมากค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปชั้นที่ 7 นะคะ อย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าทั้งสูงและชันนะคะ มองขึ้นไปก่อนนะคะ สูงมากเลยนะคะ ชั้นที่ 7 จะเป็นป่านะคะ จะเป็นไป แบบนี้นะคะ เรามาผจญภัยนะคะวันนี้ ไปยังไงเนาะนี่ ต้องรอดใช่ไหมคะ ต้องรอดนะคะ นี่แหละนะคะบริเวณชั้น 7 คือจุดสูงสุดแล้วนะคะ ไม่มีบันไดนะคะ ชั้นที่ 7 จะเป็นป่า ให้ปีนนะคะ อันนี้ไม่รู้ ที่ รองรองเท้าของใครก็ไม่รู้นะคะ น่าจะหล่นระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในป่านะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศ ผจญภัยสุดๆค่ะ ชั้นที่ 7 ค่ะ เราคือผู้พิชิต ภูทอกนะคะ ชั้นที่ 7 ค่ะ เราก็ ขึ้นมาถึงชั้นที่ 7 นะคะ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเดินนะคะยังเดินสภาพมากเลยนะคะ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะหาทางลงแล้วนะคะทีนี้ค่ะ กลับบ้านไปน้ำหนักน่าจะลดประมาณ1 ขีดค่ะ1 ขีดแน่นอนนะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแต่สวยสวยมากเลยนะคะ เดินค่ะเดินเดินเดิน
สายรักธรรมชาติ สายธรรมะไม่ควรพลาดทริปนี้นะคะ EP หน้า Loh Tour จะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามชมให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย